Internal Sterilize เป็นฟังก์ชันที่ใช้น้ำร้อนฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ลอยและเกาะติดอยู่ในท่อภายในได้ถึง 99.99% สัปดาห์ละครั้ง เพื่อการจัดการสุขอนามัยที่สะอาดในส่วนที่น้ำไหลผ่าน สำหรับการฆ่าเชื้อเพิ่มเติม ให้กดปุ่ม Internal Sterilize เพื่อฆ่าเชื้อด้วยตนเอง กดปุ่ม Internal Sterilize ค้างไว้ 3 วินาที การฆ่าเชื้อท่อภายในใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที อุปกรณ์จะฆ่าเชื้อโดยอัตโนมัติสัปดาห์ละครั้ง ใช้เวลาประมาณ 15 นาที และใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในสัปดาห์ที่ 4 นอกจากนี้การฆ่าเชื้อด้วยตนเองจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที เมื่อการฆ่าเชื้ออัตโนมัติของท่อภายในเสร็จสิ้น ในครั้งต่อไปที่คุณกดปุ่มจ่ายน้ำ คุณจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนการฆ่าเชื้อท่อภายใน โดยจะมีเสียงพูดแจ้งว่าการฆ่าเชื้อท่อภายในเสร็จสิ้นแล้ว หากกดปุ่ม Internal Sterilize ค้างไว้ 3 วินาที ในขณะที่กำลังฆ่าเชื้อท่อภายใน จะมีเสียงพูดแจ้งว่า การฆ่าเชื้อท่อภายในถูกยกเลิก โปรดรอขณะที่มีการทำความสะอาดท่อภายในประมาณ 5 นาที ซึ่งการทำความสะอาดท่อภายในจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที คุณสามารถเปลี่ยนเวลาของการฆ่าเชื้อได้ผ่านแอป ThinQ Outlet Sterilize เป็นฟังก์ชันที่ใช้น้ำร้อนฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ลอยและเกาะติดอยู่บริเวณช่องจ่ายน้ำได้ถึง 99.99% เพื่อรักษาความสะอาดบริเวณช่องจ่ายน้ำ ควรเปิดฟังก์ชัน Outlet Sterilize อย่างน้อยทุกๆ 3 เดือน กดปุ่ม Outlet Sterilize ค้างไว้ 3 วินาที การฆ่าเชื้อบริเวณช่องจ่ายน้ำจะทำงานเป็นเวลา 10 นาที น้ำร้อนจะถูกจ่ายออกมา กรุณาวางภาชนะที่มีความจุอย่างน้อย 300 มิลลิลิตร และกดปุ่มจ่ายน้ำ เสียงแนะนำเช่นนี้จะดังขึ้น เมื่อเสียงแนะนำสิ้นสุดลง ให้วางภาชนะที่มีความจุอย่างน้อย 300 มิลลิลิตร ไว้ใต้ช่องจ่ายน้ำ เมื่อกดปุ่มจ่ายน้ำ น้ำร้อนจะถูกจ่ายออกจากช่องจ่ายน้ำ หลังจากผ่านไป 7-8 นาที โปรดใช้ความระมัดระวัง หากคุณต้องการยกเลิก ให้กดปุ่ม Outlet Sterilize ค้างไว้ 3 วินาที จะมีเสียงแนะนำ และการฆ่าเชื้อบริเวณช่องจ่ายน้ำจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อการฆ่าเชื้อบริเวณช่องจ่ายน้ำเสร็จสิ้น จะมีเสียงแนะนำว่าการฆ่าเชื้อบริเวณช่องจ่ายน้ำเสร็จสมบูรณ์ กรุณาเทน้ำทิ้ง ให้เทน้ำร้อนที่จ่ายออกมาทิ้งไป หากคุณกดปุ่ม Outlet Sterilize ค้างไว้อย่างน้อย 3 วินาที ในระหว่างการฆ่าเชื้อบริเวณช่องจ่ายน้ำ คุณจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนว่า การฆ่าเชื้อบริเวณช่องจ่ายน้ำถูกยกเลิก โปรดรอประมาณ 5 นาที ในขณะที่มีการทำความสะอาดท่อภายใน และการทำความสะอาดท่อภายในจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที UV Nano Self Care เป็นฟังก์ชันที่ฆ่าเชื้อภายในช่องจ่ายน้ำ กรุณากดปุ่ม Self Care สำหรับการเปลี่ยนไส้กรองด้วยตัวเอง ไส้กรองจะถูกจัดส่งให้ผู้ใช้ตามรอบการเปลี่ยนไส้กรอง สำหรับรอบการเปลี่ยนไส้กรอง กรุณาเปลี่ยนไส้กรอง Pre-Carbon Block Plus ทุกๆ 6 เดือน และเปลี่ยนไส้กรอง Ultra Filtration ทุกๆ 12 เดือน หากไม่เปลี่ยนไส้กรองตามกำหนด คุณภาพของน้ำอาจลดลง แม้ว่าไส้กรองบางส่วนจะยังคงใช้งานได้ กรุณาเปลี่ยนไส้กรองตามกำหนดเวลา โดยเราจะส่งข้อความแจ้งเตือนก่อนการจัดส่ง เราจะแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับวันที่คาดว่าจะต้องเปลี่ยนไส้กรอง วิธีการเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดส่ง และอื่นๆ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองที่จัดส่งตามรอบ เตรียมไส้กรองและชุดอุปกรณ์ในการเปลี่ยนที่คุณได้รับ ดึงถาดรองน้ำหยดด้วยมือทั้งสองข้างเพื่อแยกออกจากตัวเครื่อง ใช้มือข้างหนึ่งจับก๊อกน้ำไว้ และหมุนไปทางขวาหรือซ้ายสุด จับส่วนล่างของตัวเครื่องด้วยมือข้างหนึ่ง แล้วจับฐานด้านล่างของฝาครอบไส้กรอง แล้วดึงมาข้างหน้า เมื่อคุณถอดฝาครอบไส้กรองออก คุณจะเห็นไส้กรองด้านใน